ทุกคนนี่เรากำลังจะพักเที่ยงนะทุกคนไปออนไลน์ไลฟ์สดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะไปกินขนมจีนบุฟเฟ่ต์เรื่องตรงต้นข้าวยังไม่จบนะฮะเรากำลังจะพูดถึงกรณีที่เมื่อวานมีคนมาแซะ นะฮะนี่ฮะบรรยากาศเหมือนแบบมีโรงแรมส่วนตัวเลย My Way Hostel ทุกคนใกล้เมย่าใกล้ช้างเผือกใกล้ ข่วงสิงทุกคนจ้ะแล้วก็มีต้นทุเรียนเทศอยู่หนึ่งต้นออกลูกดกมากแต่บางคนยังไม่รู้จักใช่ไหมว่าสรรพคุณมันอร่อยมากแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเคยกินไหมทุเรียนเทศทุเรียนหนามทุกคนที่มีหนามเหมือนกับน้อยโหน่งอะฮะ เป็นผสมระหว่างน้อยหนาน้อยโหน่งกับทุเรียนทุกคน อร่อยมาก นี่นะฮะทุกคนออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนจาก ที่ชอบที่นี่เพราะอะไรรู้ไหม สะดวกสบายมีความเป็นส่วนตัวเราไปทางนี้เนาะ ออกไปทางถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางเลี้ยวซ้ายไปประมาณสัก 700-800 เมตรทุกคนจ๋าก็จะเป็นที่ตั้งของห้างเมย่านิมมานทุกคน นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเมาส์มอยเมื่อกี้เราลงคลิปยาวไปแล้วตอนเช้าก็พูดไปอะไรไปเนาะว่าช่องของเราเนี่ยมีจุดยืนยังไงบ้าง ยังพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวไม่เว้นแต่ละวันทุกคนเมื่อวานไง มันมีมาเม้นไง ประเภทแบบคนที่แบบพยายามโจมตี น้องต้นข้าวแบบไม่ได้เกี่ยวเลย แต่เอาเรื่องของคนที่ไปเม้นเปรียบเทียบอะนะมันมีเม้นคนที่มันไม่พอใจไงมันมี UFO UFC ไปเม้นเปรียบเทียบน้องต้นข้าวรู้แหละว่าพวกมึงไม่ชอบกูก็ไม่ได้ว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่กูเห็นพวกมึงดิ้นกันและพยายามเอาน้องต้นข้าวมาเป็นเหยื่อ นะหาว่านี่ขนาดไม่ดังอย่างนั้นอย่างนี้ FC ยังคือมึงอ่ะพยายามที่จะแบบโยงเขาน้องต้นข้าวเหมือนกับเขาไปทำอะไรมึงซะเองอ่ะเข้าใจไหมแม่นางแม่บ่าวทั้งหลาย มึงต้องแยกแยะว่าใครไปเปรียบเทียบใครเจตนาของเขาหวังดีประสงค์ร้ายกับน้องต้นข้าวไหม และพอกูอธิบายไปมันมีอยู่เม้นหนึ่งนะกูอธิบายไปว่าFC เนี่ยเขาไม่พอใจ ที่เจโอ่งร้องเพลง คู่กับน้องต้นข้าวอะไรประมาณเนี้ยคือจะได้รู้ความจริงว่าที่ต้นเรื่องอ่ะมันไม่ได้แค่ประเด็นพวกมึงไปเปรียบเทียบแล้วแบบพานกันไปใหญ่นึกออกไหม ประเด็นมันตอนนั้นเนี่ยมึงเคยรู้บ้างเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ที่มันมีคลิป ไวรัลไม่พอใจกัน ที่มันเอาพี่โอ่งมาร้องเพลงคลิปใช่ไหมร้องเพลงกับน้องต้นข้าวอ่ะ แล้วมันมีเม้นต์กันไปแซะพี่โอ่งอ่ะ มึงก็ต้องแยกแยะไหมอ่ะ นะว่ามีคนไม่พอใจมีคนที่ไม่รู้เป็น FC ตัวจริงตัวปลอมไม่ได้หวังดีกับน้องต้นข้าวมันก็เลยพยายามทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วกูก็บอกว่ามันแตกแยกแตกแยกตรงไหนมึงยังไม่รู้อีก ก็คนทะเลาะจะตีกันไม่เรียกว่าแตกแยกหรอก ฮะพวกมึงอ่ะเข้าข้างกันแบบผิดๆพอกูอธิบายว่าอ๋อเขาไม่พอใจ เขาอยากฟังน้องต้นข้าวร้องเพลงคนเดียวไม่ได้อยากฟังเจ๊โอ่งกูก็อธิบายไป เพราะกูอยู่ในเหตุการณ์ไง หน้าเวทีคนเขาจะไปดูน้องต้นข้าวมึงก็ใจอย่างแล้วมึงไม่พอใจมึงก็มาเม้นบอกว่าและมีคนหน้าเวทีเนี่ยเขาอยากฟังน้องต้นข้าวร้องทุกคนเหรอไอสัตว์ โอ้มึงนี่ก็แปลกเนาะ หาเรื่องหาความ วันนั้นเนี่ยเขาไปรอดูน้องต้นข้าวกันเขาไม่ได้ไปรอดูสลักจิต มึงเข้าใจไหมมึงก็จะมาย้อนอีกว่าทุกคนที่ไปดูเนี่ย จะนั่งดูรอฟังน้องต้นข้าวทุกคนเหรอมึงจะไปแซะทำไม เขาไปงานพุ่มพวงกันมึงจะไปดูเด็กดูน้อยมึงจะไปดูใครก็เรื่องของมึงแต่วันนั้นน่ะ เขารอน้องต้นข้าวกันเป็นปีแรก มึงนี่ สัตว์ กูก็เลยตอบไปแบบนี้ในเม้นต์มึงเข้าใจไหม กูก็เลยทำคลิป มันติดอยู่ในใจไงว่าไอ้คนพวกเนี้ยมันก็ประหลาดเนาะ ไม่รู้เหตุรู้ผล ทำมาย้อนอีกว่าคนที่ไปวันนั้นน่ะเขาอยากดูน้องต้นข้าวทุกคนเหรอไอ้สัตว์ กูก็อธิบายไปอยู่นี่ไงว่าวันนั้นที่มันเกิดเรื่องเนี่ยไม่นั้นเขาจะเป็นดราม่าหรอแล้วมึงก็ไปโยงไงพวกมึงก็ไปโยงกันเรื่องกับชาติมาเกิดเรื่องเข้าไปเปรียบเทียบมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย ที่อย่างนั้นนะมึงชอบที่กูอธิบายมึงไม่ชอบ สรุปคือมึงกำลังจะบอกว่าที่ไปกันวันนั้นที่มีดราม่าเจ๊โอ่งร้องเพลงกับ น้องต้นข้าวแล้ว FC ไม่พอใจมึงกำลังจะบอกว่ามีคนไม่อยากฟังน้องต้นข้าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรอแค่นั้นแหละ แล้วมึงจะมาแซะทำไมเขาไม่ได้พูดถึงตรงนั้น คนที่เขาอยากจะฟังสลักจิต เขาก็ไม่ได้มีปัญหาดราม่าอะไร แต่คนที่ไม่อยากฟังเข้าใจไหม เขาไม่พอใจเท่านั้นเอง เพราะงานพุ่มพวงเนี่ยเขาไม่ได้ไปดูสลักจิตมึง เข้าใจไหมดูต้นดอยสุเทพสวยไหม มึงจะร้องก็มึงร้องเวลาอื่นไปไม่ว่าน้องต้นข้าวไปร้องแค่3เพลงมึงก็ร้องไปตั้ง3เพลง ดีว่าเขาขอเพิ่มอีก1เพลงก็เลยแจมได้อีก1เพลงแต่คนก็ไม่ได้ชอบใจไงเท่านั้นเองที่กูพูดนะ แต่มึงชอบที่จะโยงใยไปถึงเรื่องเกิดเป็นกับชาติมาเกิด มี UFO ไปเม้นเรื่อง เปรียบเทียบมึงก็ชอบที่จะเอามาพูดดราม่ากันแต่กูอธิบายนี่มึงไม่ฟัง แล้วเมื่อวานทุกคนขอพูดอีกนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ทุกคน ทุกคนชอบไม่ใช่เหรอพูดเรื่องแบบนี้ ชอบไม่ใช่เหรอตายแล้วใบชะพลูทุกคนจ๋า นี่ผักแคลเหรอ อ๋อให้ผักชีฝรั่งใบชะพลู โหระพานี่ผักอะไร เนี่ย อู้ตะไคร้สวยจัง ร้านเขาเปิดหรือเปล่าเนี่ย นี่พักเที่ยงได้คุยคือมันมีน้องคนอ๋อจริงๆสีกาสั่งนาคอะกูเพิ่งเห็นคลิปเมื่อกี้นะครับทุกคน เห็นน้องต้นข้าวเขาร้องตอนเด็กๆตอนอยู่วัดใต้กาญจนบุรีเขาก็ฝึกร้องเพลงนี้มานานแล้วเนาะ แต่เมื่อวานไงมีดราม่าที่มันมีนักร้องคนหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกเขาแค่ออกมาอธิบายว่าเขาเคยร้องเพลงสีกาสั่งนาคมาก่อนแล้วก็ดังเขาบอกเขาดังแต่กูก็ไม่รู้จักแล้วปรากฏว่ากูก็เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ออกมาพูดล่ะ ก็เลยทำนองว่า มีคนอาจจะไปเปรียบเทียบหรือเปล่ากับน้องต้นข้าวกับเขาเวอร์ชั่นของเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วปรากฏว่าอ่ะกูก็ผ่านไปเพราะไม่ใช่มีดราม่าอะไรที่น้องเขาจะใหญ่โตมากมาย ถูกไหม แต่กูเห็นตอนเย็นไง กูเห็นเพจเจ๊โอ่งอ่ะ เขาไปให้กำลังใจแล้วก็แชร์ คลิปของน้องคนนั้นไง น้องคนที่ เคยร้องเพลงสีกาสั่งนาคอ่ะแล้วเขาก็เหมือนกับ มี เกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้ที่เขาออกมานะ เจ๊โอ่งก็ไปแชร์เหมือนกับแล้วก็พิมพ์ว่าขอให้กำลังใจนะคะอะไรประมาณนี้ กูก็เลยขำไง แล้วก็ มีเม้นคนหนึ่ง นะฮะบอกว่า ปวดหัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบ ปวดหัวบ่นนะอารมณ์แบบบ่นอะไรไปเนี้ย ใช่ไหมมึงจะไปปวดหัวมีปัญหาอะไรหรอ กูไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยใครจะร้องใครจะรำมาก่อน ใช่ไหมแต่การที่เจ๊โอ่งมาให้กำลังใจมันเป็นสิ่งที่ดีไงแต่กูก็มามองในมุมว่าทำไมไม่เห็นให้กำลังใจน้องต้นข้าวบ้างอะ ให้กำลังใจน้องต้นข้าวบ้างสิ ตอนนี้เขาก็เจอศึกหนักเหมือนกันจากพวก UFO FC ปลอมอะไรนะที่พยายามโยงเข้าไปทำให้น้องเขา มีส่วน ต้องรับผิดไปด้วยทั้งที่อีพวกที่ทำผิดก็คืออีพวกที่ UFO UFC ที่ไปเม้นเปรียบเทียบต้องการให้คนแตกกันทะเลาะกันมึงเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญเหมือนกันนะ การให้กำลังใจถูกที่ถูกทาง ไม่ใช่แบบมันให้กำลังใจกันไปมาแล้วก็ส่อให้เห็นว่า ตกลงแล้วเนี่ย นะครับ ไม่ได้อยู่ฝั่งน้องต้นข้าวกันบ้างหรือไงบางคนนะบางคน นะเพราะน้องต้นข้าวก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ตอนนี้มีผู้ไม่ประสงค์ดีผู้หมั่นไส้ผู้อิจฉา เข้าใจไหม ถ้าเกิดมีคนออกมาให้กำลังใจบ้างกับน้องต้นข้าวมันก็จะยิ่งเห็นชัดไงว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คิดร้าย หรือ คิดไม่ดีกับน้องเขามีแต่คนเอ็นดูแต่ในท่ามกลางคนเอ็นดูร้องเพลงเพราะเนี่ยมันก็ย่อมมีคนไม่ชอบเป็นธรรมดาถูกปะประกอบกับมีการเอาไปเปรียบเทียบอะกูก็บอกอยู่เสมอนะ มึงจะไม่ชอบการเปรียบเทียบก็เรื่องของมึงแต่การเปรียบเทียบมันเลี่ยงไม่ได้หรอก ถึงแม้คนจะบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบน้องเขาเลยสงสารน้องเขาอย่างนั้นอย่างนี้ก็รู้ แต่เวลาฟังอ่ะมึงก็ต้องลึกๆอ่ะมึงก็อดไม่ได้หรอก มันก็ต้องพูดคอมเมนต์วิจารณ์กันไปโดยสุจริตไง เพียงแต่ว่าไอ้คนที่โดนเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบว่ามันดีกว่ามันก็คงไม่ดิ้นถูกปะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบว่ามันด้อยกว่ามันก็รับไม่ได้ไง ดูดอยสุเทพสวยนะเดี๋ยวไปละพูดเยอะเกินคลิปที่แล้วลงไปหลายนาทีดูกันให้อิ่มไปเลยนะทุกคนนะ โอเคไหมเรากำลังอยู่ที่ ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตางามล้ำค่าภูพิงนะฮะทุกคน โอเคไหมกำลังจะพาไปเที่ยงแล้วไงทุกคนจ๋าเดินชมวิวแล้วออนไลน์ไลฟ์สดอยู่ที่ที่พักนี่แหละช่วงนี้ นะครับสบายๆจ้ะ ก็พยายามจะไม่ทิ้งกระแส FC UFO น้องต้นข้าวนะฮะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าบุฟเฟ่เจ็ดยอดอยู่ใกล้ๆกับวัดเจ็ดยอดแล้วก็ไปอีกนิดนึงไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเป็นห้างเมย่าจริงๆอยากไปกินซิสเลอร์มาก ส่วน KFC เรากะจะไปกินที่ลำปางนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง คือไปแต่งานตลาดกองต้าซะหน่อย นะฮะ มีร้านแกงใต้อร่อยอยู่เจ้าหนึ่งที่แถวกองต้า แต่เราเคยติดต่อนะว่าจะไปรีวิวร้านนครศรีตรงลำปางฮะแถวห้าแยกอะ แต่เขาไม่น่ารักเลยกูบอกให้ กูไม่บอกว่าร้านไหน แต่พอร้านนั้นเนี่ยพูดจาไม่ดี นะฮะ ประเภทแบบ เหมือนกับแบบว่าดูถูกช่องเล็กๆอ่ะ ด้อยค่า มีคนติดตามไม่กี่คนไม่ต้อนรับอะไรประมาณนี้ฮะ เห็นไหมเราถึงบอกว่าถ้าโทรไปเราจะรู้นะ ถ้าเกิดอยู่ๆมึงเดินทะเลอะทะล่าไปร้านไหนไปเข้าไปกินอ่ะมึงจะไม่มีวันรู้เลยว่าร้านนั้นน่ะดีไม่ดี ต้องโทรไปก่อน ทำเป็นแกล้งบอกว่าจะขอไปรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ดูสิมันจะพูดว่าไง ถ้าเป็นช่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะต้อนรับไหมอะไรเงี้ยมันจะรู้เลยทุกคน โอเคปะ เห็นไหมไม่ได้ง่ายนะช่องนี้บอกนะยิ่งแต่ดีใจตรงที่แบบเราไปงานพุ่มพวงทุกปี อยู่แล้วแล้ววันนี้ปีนี้ไปเจอน้องต้นข้าวก็เลยได้เรื่องได้ราวได้ทำคอนเทนต์แบบ ปกป้องคนดีไปด้วย กินเที่ยวทำงานไปด้วย ช่วงไหนว่างจากงานเราก็ถ่ายคลิปให้ชมไปด้วยอะไรประมาณนี้เข้าใจใช่ไหมทุกคนฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายทุกคนจ๋าไม่ใช่หมายความว่าอุ้ยจะแบบอยู่ๆจะไปรีวิวอยู่ๆจะมาทำคลิป มั่วซั่วเน้นแต่บันเทิงไร้สาระไปวันๆก็เราก็ไม่ชอบไงเราอยากจะคุยเรื่องความจริงเนาะให้คนได้รับรู้ว่าอะไรที่ดีที่ไหนดีบอกต่อเลยทุกคนเราจะได้ไปสนับสนุนคนไหนดีส่งเสริม นะฮะ นี่ฮะตำลึงเต็มเลย เห็นไหมเนี่ยตำลึงตัวเมียใบจะเป็นแบบนี้ นะแต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย ก็จะเป็นใบแบบเหมือนผู้ชายอะฮะทุกคนแต่เมื่อกี้ตอนที่เรามาเช็คอินที่ My Way Hostel วันแรกมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งมีทั้งใบตัวผู้ตัวเมียจ้ะทุกคนเลิศมากว่าจะเข้าไปถ่ายอีกรอบหนึ่งก็ลืมหาไม่เจอแล้ว ตรงเนี้ยฮะถนนสิริธรเนี่ยมีเมื่อกี้เมื่อวันนั้นเห็นแล้ว นะฮะทุกคน นี่จ้าออกมาก็จะเป็นตรงนี้ทางถนนสิริธรอีกรูหนึ่ง ก็จะเป็นถนนลำปางไฮเวย์เชียงใหม่ เราข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์แล้วก็วัดเจ็ดยอดเลยนะฮะทุกคน คลิปที่แล้วก็เล่าไปแล้วใช่ไหมว่าเราฝันร้ายว่าน้อง ต้นข้าวอ่ะ นะฝันว่าน้องต้นข้าวเนี่ยหลุดแชมป์ไปสมัยที่67ตรงกับที่ข่าวลือที่เขาแบบเราเอามาเล่าไง ว่ามันมีข่าวหลุดข่าวลือ ก็เลยเอามาฝันทุกคน เรามาลุ้นกันนะว่าเสาร์นี้เนี่ยอุ้ยอีกไม่กี่วันอีก2 วันสาธุขออย่าให้เป็นจริงนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ห้างเมย่าเห็นไหมเดินไปประมาณ 200-300 เมตรวัดเจ็ดยอดเรากำลังจะข้ามไปฝั่งนู้นทุกคนปะ ก็จะเจอขนมจีนบุฟเฟ่ วิ่ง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  นี่ค่ะห้างเมย่าเห็นไหมใกล้ๆเรามาทางนี้จ้าบุฟเฟ่ทุก ขนมจีนข้าวซอย รถเยอะนะ นี่ไงประตูวัดเจ็ดยอดประตูรั้วเห็นไหม เราไปบุฟเฟ่ขนมจีนตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราเดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นสี่แยกข่วงสิงห์นะจ๊ะ อ๋อนี่ไงทุกคน ใบตำลึงตัวเมียกับตัวผู้อยู่ที่เดียวกันนี่ตัวผู้จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวผู้ เห็นไหมตัวผู้จะมีความเป็นเหมือนผู้ชาย แต่ถ้าเนี่ยตัวผู้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้จะมีเป็น อวัยวะเพศชายแต่ถ้าตัวเมียจะเป็นแบบอย่างนี้ฮะ ตัวเมียจะเป็นแบบ นี่ตัวเมียเห็นไหมจะมีใบทั้งตัวผู้ตัวเมียในกลุ่มเดียวกันใน รั้วเดียวกัน นั่นไงห้างเมย่าเห็นไหม นี่ เห็นไหมนี่เมย่า มีตัวหนังสือเห็นไหม MAYA เห็นไหมครับที่เหลืองๆอ่ะ เห็นไหมไม่ไกลเลยทุกคน จาก My Way Hostel แล้วก็วัดเจ็ดยอด นี่ไงวัดเจ็ดยอดข้างหน้าเรา แล้วก็ขนมจีนบุฟเฟ่ นี่หาป้ายวัดเจ็ดยอดขาวๆนี้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ได้ทุกคนแล้วก็เมย่าเห็นไหมป้ายนิดเดียว มา เราจะพาไปแซบแล้วจ้ะ นี่จ้าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเข้าวัดหนึ่งทุกคน นี่ไงบุฟเฟ่ขนมจีนอยู่ตรงนี้เลยเลี้ยวเข้าไปเลย ตรงไปก็เป็นวัดข่วงสิงห์แล้วก็สี่แยกข่วงสิงห์นะครับตรงสี่แยกข่วงสิงห์ก็เป็นถนนช้างเผือก เดินไป ก็จะเป็นประตูช้างเผือกก็จะไปเจอทางเข้าถนนสิรินธร นะครับอีกเขาเรียกว่าอะไร อีกทางเข้าหนึ่งอ่ะทุกคนแต่เมื่อกี้เราเดินออกมาฝั่งนี้ไงถนนสิรินธรจะมีสองทางเข้าหา My Way Hostel ก็จะสะดวกสบายนี่ไงขนมจีนทุกคน99 บาทอิ่มไม่อั้นจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะทุกคนข้างในที่เราไปคาเฟ่เมื่อวานจำได้ไหม คาเฟ่ที่มีบิงซูอะค่ะนี่ถนนโพธารามทุกคนจ้ะ นี่ครับถึงแล้วก็เปิด10 โมงนะฮะ แต่เรามาก็เที่ยงหาพักเที่ยงได้ นี่จ้าทุกคน FC น้องต้นข้าวรับประทานอาหารเที่ยงกันหรือยังจ้า มีกงมีแกงฮงแกงโฮะข้าวมงข้าวมันส้มตำก็มีนะ แกงผงแกงเผ็ดแกงไตปลา นี่ฮะตักกันแบบว่าไม่อั้นเลยค่ะทุกคนจ้ะนี่ฮะ ขนมจีนซาวน้ำทุกคน ขนมจีนซาวน้ำมีวิธีการรับประทานด้วยเนาะ นี่ฮะขนมหวานก็มีนะจ๊ะเธอ นะฮะอันนี้เป็น น้ำเงี้ยว ห้องแอร์ก็มีนะจ๊ะเธอ ข้างในนี่ห้องแอร์ ขนมหวานมีลอดช่องคองแคลงก็มีจ้ะคองแคลงตัวหนอนด้วยนะทุกคนเนอะลอดช่องกะทิสด น่าทานมาก นี่อาจจะมีความเป็นห้องแอร์ด้วยนะทุกคนจ้ะ ด้านในก็จะมีความเป็นห้องแอร์อุ้ยน่ามาเนาะ เราเปลี่ยนมานั่งห้องแอร์ได้ไหม นี่ฮะ คนเยอะมาก ทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะทุกคนไปตักได้เลยหา all you can eat หาทุกคนก็มีขนมจีนซาวน้ำด้วยนะมีวิธีการรับประทานด้วยจ้ะทุกคนและที่เราเลือกแกงเขียวหวานเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราชอบมะเขือเพราะว่าต้านอนุมูลอิสระมีประโยชน์ผักเผือกเรากินเยอะเราชอบผัก อย่ามาเจอกันนะ FC ทั้งน้องต้นข้าวไม่ต้นข้าวรับประทานข้าวบ้างนะจ๊ะ